สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทองล้วนครับ สวัสดีครับ อยู่กับเช็คโตโต้คาร์นะครับวันนี้นะครับผม เช่นเดิมนะครับ เมื่อเจอกับเซลล์เช็คนะครับ ก็จะมีนะครับบทสัมภาษณ์หรือว่ารีวิวนะครับความรู้สึกของลูกค้านะครับที่ตัดสินใจเดินทางมาซื้อรถกับทางร้านโตโต้คาร์ของเรา วันนี้ผมอยู่กับพี่ทองล้วนซึ่งมาออกรถเป็นรถอะไรครับพี่พี่รถทองล้วนนี้
เป็นโตโยต้าครับผม
โตโยต้ารถตู้ Commuter นะครับพี่
รถตู้ของ Commuter ครับ
โอเคครับพี่ พี่ทองล้วนเป็นไงพี่สภาพรถหรือว่าอะไรที่ว่าพี่ทองล้วนหามันตรงสเปคกับพี่ทองล้วนหาไหมรถตู้คันนี้
ครับผมตรงสุดไปครับ
นะที่พี่ทองล้วนต้องการที่ว่ารถจะเอาไปใช้ในงานในงานก็คือว่าขอแถวที่เยอะหน่อยที่นั่ง
ครับผม ใช้งานครับ ใช่ครับผม
แล้วคันนี้ก็ได้ในไปในสภาพที่สมบูรณ์เลย
ครับผม
ได้ใช้พร้อมพร้อมใช้ออกไปใช้งานได้เลยพี่ทองล้วน
ครับ
ครับที่แรกไปเที่ยวไหนก่อนเนี่ยครับพี่
ที่แรกก็จะกลับร้อยเอ็ดก่อนครับ
กลับร้อยเอ็ดกลับต่างจังหวัดก่อนนะครับพี่เอารถกลับต่างจังหวัดก่อน test ทดสอบสมรรถนะก่อนแล้วเอาไปค่อยเอาไปจะเอาไปทางใช้ในกิจการอย่างไรค่อยว่ากัน
<laughs> ใช่ครับ ใช่ ครับผม ใช่ ครับผม
ครับพี่ทองล้วนเดินทางมาที่ร้านโตโต้คาร์กี่ครั้งแล้วครับเนี่ยพี่
น่าจะสองสามครั้งแล้วมั้งครับ
ครั้งสองสามครั้งนะครับพี่ครั้งนี้วันนี้มารับรถ
ครับผม ครับผม
ก็เป็นครั้งที่ที่
ครั้งที่สามครับ
ที่สามได้ไหมครับพี่เพราะอะไรครับพี่ตอนแรกที่มาตัดสินใจที่ว่าซื้อรถเลยอะเดินทางมาถึงจะตัดสินใจซื้อรถเลย
ที่สาม ก็
ตัดสินใจด้วยอะไรครับพี่เอาแบบนี้ก่อนเลย
ก็ก็ดูแล้วมันก็สวยครับ
รถสวยเลยพี่ในเรื่องของการบริการครับพี่พนักงานต้อนรับเป็นไงบ้างครับพี่ขาดเหลือขาดตกอะไรไปบ้างไหมครั้งนี้
<laughs> ก็ดีครับ รับดีครับ ไม่ไม่ไม่ครับ
ใช่ครับโอเคแล้วพี่ทองล้วนทราบทางจากทางร้านของโตโต้คาร์เราจากสื่อช่องทางไหนอะครับพี่
อ๋อ ก็ น้องเขาแนะนำมาให้ครับ
น้องนะครับพี่ก็คือน้องน้องน้องของพี่ทองล้วนก็คือแนะนำมาก็คือทราบจากทาง
ใช่ครับผมน้องแนะนำ ครับผมทาง
สื่อ Facebook ของเรา
ครับผม
ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นั่นเองก็ผมก็ได้ดูแลเป็นเคสของพี่ทองล้วนไป
ครับผม
ครับพี่ก็ได้รถไปใช้งานตามสมหวัง <laughs> อย่างนี้พี่ทองล้วนเอาเลยเหมือนเหมือนเหมือนที่พี่ทองล้วนได้คำแนะนำมาจากพี่น้องสาวของพี่ครับ
<laughs> ครับ ครับ
แบบนี้ถ้าแบบว่าพี่ทองล้วนต้องการใช้รถยนต์มือสองอีกสักคันอะหรือว่ามีเพื่อนมีคนรู้จักอย่างเงี้ยต้องการใช้รถยนต์มือสองอะพี่ทองล้วนยังแนะนำทางร้านโตโต้คาร์อีกไหมครับพี่
แนะนำครับแนะนำครับ
แนะนำแน่นอนใช่ไหมครับพี่
ครับผมแนะนำแน่นอนครับ
ก็ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับพี่ทองล้วน
ครับผม
หวังว่าของเอาแนะนำไม่ต้องแนะนำของพี่ทองล้วนมาซื้ออีกคันหนึ่งก็ได้
ครับ
<laughs> ได้เยอะพี่ก็รอรอพี่ทองล้วนมาซื้ออีกคันหนึ่งไปนะครับพี่
ครับผมครับ
ก็ครับพี่ก็ประมาณนี้
ครับผม
ก็เดี๋ยวพบต่อไปผมจะมีแบบประเมินนะครับของเซลล์เช็คนะครับว่าและทางร้านโตโต้คาร์นะครับว่าการบริการหรือว่าคุณภาพรถมาตรฐานรถที่พี่ทองล้วนได้ไปครั้งนี้ประทับใจพี่ทองล้วนหรือเปล่าถ้าพี่ทองล้วนประทับใจเดี๋ยวพี่ทองล้วนกดไลค์ผมหน่อยยกนิ้วให้
ประทับใจครับผม อ๋อครับ
เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามก่อนพี่ทองล้วนถ้าถูกใจกดถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องกดติมาได้เลยผมจะได้เอาเอาคำติคำนี้เอาไปเสนอทางผู้บริหารให้เอาไปปรับปรุงแก้ไขใน
ครับผม <laughs>
ข้างหน้าต่อไป
ครับ
นะครับพี่ทองล้วนเดี๋ยวผมนับเลยนะ
ครับผม
นับหนึ่งสองสามแล้วพี่ทองล้วนจะยกไม่ยกขึ้นอยู่กับพี่ทองล้วนเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเซลล์เช็คนะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมนับเลยนะครับพี่ทองล้วน
ครับผม ครับผม
นับหนึ่ง สองและสามครับผมโอ้โหขอบคุณเนี่ยขอบคุณพี่ทองล้วนมากเลยครับพี่
ครับผม
ก็ผมเป็นตัวแทนของทางร้านโตโต้คาร์วันนี้ขอขอบพระคุณพี่ทองล้วนมากครับที่เลือกใช้บริการของทางร้านโตโต้คาร์เรา
<laughs> ครับผม ครับ
ก็หลังจากนี้เราก็ยังดูแลกัน ในเรื่องของหลังการขายหรือว่ามีข้อมูลอะไรปรึกษาที่จะต้องให้ผมช่วยเหลือก็โทรมาได้เลย
ครับผม
สุดท้ายนี้ขอให้พี่ทองล้วนในรถคันนี้ออกไปใช้งานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับพี่ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองขึ้นรวยๆครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม